สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับในที่ในสูตรนี้หวยวันจันทร์ในงวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปในที่ใน9ใน84ตรงๆเลยนะฮะหลัก10หลักหน่วยฮะก็เกือบจะเข้า92ด้วยแล้วนะครับเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวตามต่ออีกแล้วกันนะฮะยังไงก็ขอให้วันจันทร์เข้าอีกแล้วกันซึ่งล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในวันพุธ หวยเราในวันพุธนะครับใช้สูตรนี้เลยนะฮะก็เข้ามาในที่ใน 5 6 พุธกันแล้วนะครับเนาะก็นะครับมาดูกันแล้วกันนะเข้ามาตั้งแต่วันพุธที่3กรกฎาคมแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะฮะจะไปเอาพุธก่อนหน้านะครับพุธก่อนหน้าก็จะเป็นในที่ใน5 6 1 6 1 9นะครับอันนี้จะเป็นในวันพุธนะฮะ พุธที่26นะฮะ26 มิถุนายนนะครับเนาะ มาหาในวันพุธที่3นะครับ3กรกฎาคมเนาะ3/7นะเหมือนเดิมเลยนะฮะก็สูตรคล้ายๆกันกับในนะฮะในวันจันทร์ก็คือจะนำนะครับในวันที่จะออกนะฮะ วันพุธที่จะออกนะก็คือวันที่3นะครับมาบวกกันกับในหลักหน่วย นะครับ3บวกกับ9 3บวกกับ9นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน12นะครับ ก็จะลดแต้มนี่ลดแต้ม2ก็จะเป็น1ได้แล้วนะครับเด่น2ตัวมา1ตัว นะครับเนาะ นี่เลยนะฮะลองดูว่าจะมาไหมนะครับผลที่ออก วันที่3นะฮะก็ออกไปในที่ใน3 0 0 0นะฮะแล้วก็72นี่ก็มาในที่ใน2นั่นแหละนะฮะถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับในวันถัดมาวันที่10นะฮะวันที่10กรกฎาคม นำนะฮะวันที่จะออกนะครับก็จะเป็นใน0บวกกับ2นะฮะบวกกับหลักหน่วยงวดวันพุธก่อนหน้านะครับ0บวกกับ2เนาะเท่ากับ2นะลดแต้มไป1นี่ ก็เหมือนในคราวก่อนนะฮะส่วนผลที่ออกในวันที่10เนี่ยนะครับก็จะออกไปในที่ใน9 0 9 0 1 8นะครับก็มาในที่ใน1นะครับเนาะก็นั่นแหละนะครับถัดมานะครับงวดถัดมานะฮะก็ วันพุธที่17นะฮะวันพุธที่17หาวันที่17นะครับก็เอาวันพุธที่10มานะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะในวันที่จะออกหลักหน่วยมาวันที่17นะครับ กับ8นะ7บวกกับ8เป็น15ลดแต้มเหมือนเดิมก็จะได้4นะ5กับ4ส่วนในวันพุธที่17เนี่ยก็ออกไปนะครับในที่ใน93 5 9 4 1อ่ะก็มา4นะฮะสังเกตว่าจะมาในที่ในบนนะถ้าส่วนเยอะเลยนะครับต่อถัดมานะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ในตรงนี้นะครับวันที่17ก็วันที่24นะฮะ ก็ไปเอาวันพุธก่อนหน้านะครับก็คือพุธ17นะครับเนาะ4ในตรงนี้วันที่จะออกก็คือเอา4เพิ่มนะมาบวกกันกับในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ในนะฮะใน1นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน4 4บวกกับ1นี่ก็จะเป็นในที่ใน5นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น4นี่นะฮะ5กับ4นะถัดมานะครับจะมีไหม5กับ4นะครับ24นะครับก็ออกไปที่ใน9 1 4 3 2 4นะฮะก็มาในที่ใน4อ่ะก็ยังเป็นอยู่ในบนอยู่นะครับเนาะในเด่นบนนะ2ตัวมา1ตัว ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะฮะวันที่นะครับ31นะ วันพุธ31นะฮะก็จะเอานะครับในที่ใน วันที่จะออกก็คือ1นะครับ1บวกกันกับหลักหน่วยก็คือ4นะฮะ1บวกกับ4เป็น5นะครับลดแต้มไปก็จะเป็น4นะ5 4 5 4ยาวๆเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะถัดมานะวันที่31นะฮะก็ผลออกไปเนาะก็จะเป็นในที่ใน6 2 3 6 6 4นะครับอ่ะก็ยังมาในที่ในบนเหมือนเดิมนะครับเนาะใน4ถัดมานะครับหาในงวดของในวันที่นะครับ3วันที่7นะฮะอ่ะมาเดือนใหม่แล้วนะครับ วันที่7เดือน8นะครับเนาะอ่ะนี่ครับวันพุธที่7ก็ไปเอาพุธก่อนนะครับเอาในวันที่จะออกก็คือวันที่7นะครับบวกกับหลักหน่วยนะฮะก็คือ4 7บวกกับ4เป็น11นะฮะลดแต้มไปก็จะเป็น0 0กับ1 0กับ1นะครับวันที่7นะฮะลาวพัฒนาออกไปในที่ใน3 7 5 4 0 2นะฮะ ก็ยังมาบนเหมือนเดิมอ่ะเอาเป็นว่า สูตรเนี้ยนะฮะเน้นบนแล้วกันนะครับจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับนี่ก็ขอให้มาแล้วกันนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับก็วันพุธออกวันพุธที่14นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะฮะก็เอาวันที่ออกก็คือ4นะครับตั้งไว้แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยก็คือ2นะครับ4บวกกับ2ก็จะเป็น6นะครับลดแต้มไปเป็น5นี่แหละนะครับสำหรับในที่เด่นบน ก็ได้แค่ตัวเด่นนะครับเนาะได้แค่ตัวเด่นส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็คือเอาในตรงนี้เอาในตัวนี้มาเลยนะครับตัวที่จะมาจับนะครับก็คือจะเป็นนะครับ เอาในวันที่ออกเหมือนเดิมเอาขออภัยนะก็เอาในนะครับในที่ในหลัก เอาวันที่ออกเป็น4 บวก2เนาะ บวก2โอเคนะฮะเอาตรงนี้นะครับแล้วก็บวก2หลักแสนนะครับแล้วก็หลักหน่วยจันทร์ก่อนหน้านะครับมหาจันทร์นี้นะครับก็จะเป็น5บวก9นะครับบวกด้วยเลขคงที่2นะครับตรงนี้เลยนะจะบวกกันแบบนี้5บวกกันกับนะครับ9เป็น14นะ4บวกกับ2ก็จะเป็น6 6นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้ม นะครับแล้วก็ลดแต้มเนี่ยก็จะได้2ชุดนี้นะครับมาจับ นะฮะก็ผลออก27นี่ก็มาบน ถัดมาเหมือนเดิมเลยนะฮะก็ไปเอาตรงนี้นะครับมาออก ก็จะเป็นใน3บวกกับ2นะครับ3บวกกับ2เป็น5 5บวกกับเลขคงที่2นะครับก็จะเป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาก็จะเป็น5นี่จับชุดจับคู่กันนะฮะก็ผลออก18นี่1นี่ก็8ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอาหาถัดมานะฮะก็จะเป็นเอา9บวกกันกับ8เป็น17นะฮะ7บวกกับ2 7บวกกับ2ก็จะเป็น9นะครับ เพิ่มแต้มไปเป็น0ลดแต้มมาเป็นนะครับ8นี่ก็ได้แล้วนะฮะ2ชุดนี้นะครับก็ในงวดนี้ งวดนี้ก็มาออกนะครับไปออกในที่ล่างเนาะนะในที่ใน59นี่5นี่9นะครับ4ก็ยังมาในบนอยู่เนาะแต่ถ้าเพิ่มไปอีกเนี่ยแต่มันก็เยอะไปแต่ถ้าเพิ่มไปอีกก็มา41อยู่ นะครับหรือจะเพิ่มไปอีกก็ได้นะฮะ ถัดมานะครับก็หาในวันที่24นะฮะ ก็ได้เด่น5กับ4แล้วเนาะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนกับหลักหน่วย9บวกกันกับ1ก็จะเป็น0บวกกับ2ก็จะได้2นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาเป็น1นะครับก็จะได้ในชุดนี้นะฮะผลออก2 4มี4 2 4 3นะมาบนมาล่างเลย หรือจะเพิ่มไปอีกนะฮะถ้าเพิ่มไปอีกมันก็จะเยอะไปนะแต่เพิ่มก็ได้เนาะ มันจะได้เข้าบน นะครับ ถัดมานะครับหาวันที่31นะก็ไปเอาวันที่24นะครับในที่ในหลักแสนนะบวกกับหลักหน่วย9บวกกันกับ4เป็น13 3บวกกันกับ2ก็จะได้5นะครับเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มนะครับ4 5 6นะครับผลออก6 4นี่4แล้วก็6นั่นแหละนะครับจับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับนี่ วันที่7ฮะก็เอา31นะครับในตรงนี้นะก็6บวกกับ4ได้0นะบวกกับ2ได้2เพิ่มแต้มไปลดแต้มนะฮะก็ผลออก0 2นี่0นี่ก็2ก็แสดงว่าล่าสุด3บวกกันกับ2ก็จะเป็น5 5บวกกันกับ2ได้7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6จับคู่นะฮะก็จะได้ในที่ในนะฮะ 6 6 6 7 6 8 5 6 5 7 5 8อ่ะแคปหน้าจอแคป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 ไปแคปก็แคปใครจดไม่ทันก็ stop ไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนะฮะจับอีกนะค่อยจดนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในหวยลาวนะครับที่ออกในวันพุธนะครับหวยลาวออกวันพุธก็เข้ามานะครับตามสถิตินี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะเข้ามาในที่ใน5 6พุธแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะในที่ใน27นี่ในตรงนี้ก็มาบนนะครับแล้วก็จะเป็นนะฮะในที่ใน18นี่ก็มาบนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในตรงนี้นะฮะก็นะฮะ59เนาะ แต่อันนี้มาล่างนะครับแต่ก็ถ้าเพิ่มแต้มไปนั่นแหละก็มาบนนะครับ แล้วก็นะครับใน24นะ นี่แล้วก็นะฮะในที่ใน6อันนี้มาบนเหมือนกันนะฮะแล้วก็64นะครับก็มาในที่ในบนนะครับก็1 2 3 4 5นะครับอ่ะ5พุธติดนะฮะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับ5 5 6พุธ6พุธนะครับเข้ามาแล้ว6พุธเนาะก็ขอให้พุธเนี้ยเป็นพุธที่7แล้วกันนะครับสำหรับในสูตรวันพุธนะก็ขอให้โชคดีเหมือนในวันจันทร์แล้วกันนะครับเนาะเนี่ยวันจันทร์นะครับ เน้นตรงๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามอีกแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะฮะก็ขอให้โชคดีกันอีกแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ